ตลอดระยะเวลาที่เกิดปัญหามาเมย์ก็ยอมรับตรงนี้เลยค่ะว่าเมย์ก็คือเครียดมากๆนะคะแล้วก็ไม่เคยนิ่งนอนใจค่ะก็พยายามทำทุกๆอย่างแหละที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าแบบเราไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนกล่าวหานะคะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เมย์แบบใช้ชีวิตมาแล้วกันเมย์ก็แบบรักดีแล้วก็ใฝ่ดีพยายามทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็พยายามเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมมาโดยตลอดนะคะคือไม่มีทางเลยที่ ตัวเมย์และตัวแซกนะคะจะเลือกทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆหรือจะเลือกทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้เมย์ก็ต้องพูดสรุปไว้ตรงนี้เลยหวังว่าถ้าใครได้มีโอกาสเห็นคลิปแถลงข่าวเราเนี่ย ก็ขอความเห็นใจนะคะที่จะแบบให้โอกาสแล้วก็รับฟังแล้วก็เปิดใจให้กับเราสองคนมากขึ้นค่ะ เมย์กับแซกก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกมาพูดเลยแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยขุ่นเคืองใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็หลังจากนี้ก็จะนำทุกๆข้อผิดพลาดเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มาทำตัวเองมาทำธุรกิจเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะพอเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยวันนี้เราก็ได้ดอกไม้ได้กำลังใจช่อใหญ่